โอเคก็ก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับ ก็ฝากทุกคนกด Subscribe กันด้วย แล้วก็ฝากกดกระดิ่งเป็นทั้งหมดด้วยนะครับผม เพื่อติดตามเวลาผมลงคลิปจะได้แจ้งเตือนทุกคนแบบรวดเร็วนะทุกคน โอเคและยังไม่พอเราก็ยังมีระบบสมัครสมาชิกให้ทุกคนได้สมัครกันแล้วนะครับผม นี่เลยเริ่มต้นที่ 35 บาทนะทุกคนนะต่อเดือน แล้วก็ถ้าทุกคนแบบอยากสมัครแบบขั้นสูงสุดเลยก็น่าจะเป็นพรีเมียมนะทุกคนนะ เป็น 50 บาทต่อเดือนนะทุกคน ยังไม่พอทุกคนช่องทางติดตามมาแรกของผมเลยก็คือแฟนเพจ Facebook นะทุกคนนะ ช่องทางนี้ให้ทุกคนได้ติดตาม แล้วก็แจ้งข่าวสารจากผมเผื่อ YouTube ผมมีปัญหา หรือผมไม่ได้ไปโพสต์อะไรนั้น ก็สามารถมารับข่าวสารจากผมได้ที่นี่เลยนะทุกคน ยังไม่พอทุกคนเรายังมีนี่เลยนะครับผมก็คือ IG ผมเองนะทุกคนสำหรับคนที่แบบอยากจะติดตาม IG ผมนะ จะเป็น IG บล็อกส่วนตัวนะทุกคนสำหรับคนที่อยากติดตามไว้แต่แนะนำไม่ให้ทักนะเพราะผมไม่ตอบ และยังไม่พอนะทุกคนเรายังมี TikTok ให้ทุกคนได้ติดตามกันด้วย แต่ผมไม่ค่อยลงอะไรหรอก แต่ก็อยากให้ติดตามไว้เผื่อมีวันหนึ่งผมลง ยังไม่พอทุกคนเรายังมี Discord YouTube Gamer นะทุกคนนะสำหรับคนที่อยากจะเข้ามาก็กดได้ที่ใต้ร่างคลิปนี้ของผมเลย โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมคลิปนี้กันเลยทุกคน Let's go man.
Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me.
โอเคก็สวัสดีคนกันด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับผม jameschtv กริเช่นเคยนะครับ และในวันนี้เราก็อยู่ในเกม DayDream ทุกคนนะก็ผมก็ได้ห่างหายกันไปนานมากเลยใช่ไหมทุกคนสำหรับเกมนี้ทุกคนนะแล้วก็สำหรับทุกคลิปเลยก็หายไปเป็นอาทิตย์อ่ะใครอยากรู้อะไรก็ทุกคนต้องไปติดตามหน้า IG แล้วก็ Facebook นะทุกคนนะส่วนตัวอย่างเงี้ยทุกคนจะรู้เองว่าผมนั้นทำอะไรบ้างอะไรในแต่ละวันอ่ะผมก็อัปเดตเรื่อยๆอยู่ทุกคนเอาไว้แหละก็กลัวทุกคนจะแอบลืมกันก็เลยผมก็เลยมาทำคลิป DayDream ก่อนละกันส่วน MTA เดี๋ยวเราเข้าไปต่อนะทุกคนก็จะมีเกมใหม่มาเรื่อยๆทุกคนนะโอเคก็สำหรับ part นี้ทุกคนนะก็น่าจะเป็น part ที่ 3 แล้ว ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรมากทุกคน ก็แต่เราไปเริ่มดูกันเลยทุกคนนะโอเคไปเริ่มเล่นดีกว่า ก็จะบอกว่าไอ้เมื่อ part ไอ้ประมาณเท่าไหร่ดีทุกคน part ประมาณ 2-3 นี่ผมน่าจะหนีแมงมุมใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิด ผมคิดว่าไอ้ไข่ตรงกลางนี่มันดู ไม่ชอบมาพากลสักอันเลยทุกคน เชื่อทุกคน โอ้ทุกคน นั่นไงผมว่าแล้ว แตกเลย เอาใหม่ไม่เป็นไรทุกคนไม่เป็นไร อะไรวะทุกคนเมื่อกี้อะไรแมงมุมไข่แมงมุมหรอ ผมต้องใจเย็นๆว่ะจริงๆ ผมต้องใจเย็นๆตรงนี้แบบเป็นทักษะแบบ skill gameplay ทุกคนนะแบบ เชียร์มาก ขณะนี้ไข่จะแตกใช่ไหม ใช่ไหมตาม pattern เดิม โอ้ยทุกคน โอ้โห ไม่เอานะ เจ้าหมีขึ้นมา โอ้ยทุกคนเกม save แล้วอุ๊ยเดี๋ยวนะถ้าลงไปคือแตก อุ๊ยนี่แหละ โอ้โหผมไปทางไหนไปทางนี้ใช่ไหม อะไร อะไร เฮ้ย อ๋อขาแมงมุมป้าทุกคน เชี่ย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  วิ่งวิ่งโอเคเรียบร้อย เดี๋ยวนะ มันคือขาแมงมุมเหรอ ไม่เอานะ ผมโอ้โหทุกคนถือว่า part 3ทุกคนโคตรน่าตื่นเต้นอ่ะ โอเคทุกคนผมกลับมาแล้วเมื่อกี้เหมือนเสียงเกมมันหายทุกคน เป็นไรไม่รู้อ่ะโอเคตอนนี้คือเราต้องไปแบบอุ้ยเดี๋ยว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  ไม่เอานะไม่เอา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  ไม่เอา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  อึ๊บ อุ้ยเดี๋ยวตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เลยเหรอ แล้วขึ้นบนใช่ไหม เจมวิ่งเจมวิ่งเจมวิ่งวิ่งเจมวิ่งวิ่งเจมวิ่งวิ่งไปเลยโอ้ผมรอด ทุกคนผมรอด โอเค จะบ้าตายแล้วคลิปนี้เสียงลมเข้าไมค์ต้องขออภัยด้วยนะผม อันนี้มากเลยทุกคนผมจำไม่ได้แล้วว่า ต้องทำยังไงรู้แต่ว่า ส่งเจ้านี่ไปก่อนแล้วกัน โอเคอ๋อไปไม่ได้ด้วย อึ๊บฮะ ผมต้องไปเองเหรอ อึ๊บโอเค save เกม หมีตามมา ไปเจมไปเลยไปเลย อย่า ไม่เอานะ ไม่เอานะ ขอร้องขอร้องอย่า อย่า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  เจมวิ่งเจมวิ่งเจมวิ่ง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 เรียบร้อย แตกครับทุกคน ใครมันจะไม่รอดเรา ทุกคนดูดิโคตรน่ากลัวผมตามหลังนะ โอเคลงไป โอเค เสียงมันไม่ไปที่แทงลงบอกว่าขาแมงมุมทุกคนเชื่อปะ นี่เห็นไหม โอเคผมตั้งใจจัดเลยทุกคน นี่ไง ผมคาแต่โฟกัสแมงมุมตัวนั้นอยู่อะทุกคนผมแตกเลยอะ นี่ไงโอ้โหขย้ำผมเละเลย <coughs> เอาใหม่ทุกคนเอาใหม่เอาใหม่ อย่างไร part นี้เราต้องผ่านสักด่านหนึ่งอะทุกคน เอาดิ โอเค หวังว่าทุกคนจะดูแบบ real time ทุกคนนะก็คือแทบจะไม่ตัดอะไรพูดง่าย ผมต้องโฟกัสแมงมุมตัวหลัง ตัวหน้าคือต้องพยายามเดินตามหลังมาทุกคนพูดง่าย มองไม่ผมนะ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 มอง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  มองไม่ผมโอเคมองไม่ผม ไปเจ็บไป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 ขึ้นขึ้นขึ้นเรียบร้อย โอเคเรียบร้อยแล้วไงต่อทางนี้เหรอ โอเคผมต้องขึ้นทางนี้ yes ทุกคนเราออกจากอันนี้แล้ว โอเคเดี๋ยว เราก็ยังกลับมาที่เดิมนี่ แต่อย่างน้อยผมก็รอดจากตรงนี้ได้วะ ผมต้องไปไงต่อวะเนี่ยทุกคน ว่าต้องไปซ้ายมือเนี่ยเลย เพราะขวามือมัน ไม่มันทางตัน มันทางตัน เฮ้ยทุกคนเห็นแดงรู้ไหมอ่ะ มันจะไปไงวะ มันจ้าเหลือเกินไปไม่ได้ด้วย แล้วงี้จะไปยังไงอ่ะ มุมเฝ้าอยู่นะ มันเป็น puzzle วะทุกคน ต้องแก้ปัญหาเนาะ หมีบอกอะไรกิซซี่บอกอะไร แกทำอะไรฉัน นี่เห็นไหมทุกคนมันเห็นผมอ่ะ ผมต้องพยายามแต่ผมต้องถ้าผมวิ่งไปนี่ผมแตกนะมันเหมือนเมื่อกี้มันไม่ save เกมให้ผมปะ อ่ะ ก็แย่ดี ผมกดไลค์วิ่งนะโอเคกด X วิ่งโอเค ไม่รอดว่ะถ้าผมเข้าไปคือไม่รอด ทุกคนไม่เชื่อผมวิ่งไปนะผมทุกคนดูผมวิ่งนะ เนี่ย ติดสโลเนตอีกแล้วเนี่ย เนี่ยทุกคนดูดิโอ้โหความหนืดของยายมุม เดี๋ยวนะเดี๋ยวเอ๊ะ ผมจำได้ว่าตอนแรกผมเดินมาตรงนี้แล้วนี่ ใช่ไหมผมไปสังเกตไฟผมลืมไปว่าเรามีเอาไฟไปได้ใช่ไหม เมื่อได้อย่างนั้น นี่ไง แมงมุมมันกลัวไฟไงทุกคน อย่างเงี้ยเนี่ย <coughs> ไม่ได้แดกหรอกไม่ได้แดกหรอกไป ไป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  สวยเรารอดไม่ได้ทุกคน มันแหม่งแม่งมีกา มีอะไรด้วย แล้วเครื่องผมดูกระตุกกระตุกโอเค save เกม ทุกวันนี้เครื่องผมมันเริ่มจะกากลงแล้วนะจริง โอเคเราจะไม่พูดถึงอะไรเกี่ยวกับเครื่องเราจะพูดถึงเกมนะทุกคน DayDream ตอนนี้ผมได้เดินมาทางมาเรื่อยๆแล้วรู้สึกเหมือน ต้องเดินไปต่อใช่ไหม What เดี๋ยวอะไร ฮะ มันจะไม่ควรเป็นอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ หรือว่ามันต้องลงล่างนี่วะ หรือเปล่าผมดูก่อน ใช่ใช่ใช่ มันต้องลงล่างนี้แล้วขึ้นนี่ปะเดี๋ยว มันใช่ที่ไหนล่ะ เฮ้ย ไปไม่ได้เหรอเดี๋ยวผมขอลองใหม่อ่ะทุกคน มันต้องมีอะไรแบบ กิลลี่ปะ กิลลี่ก็ไม่เกี่ยว คือเราไปเส้นนี้เราทำอะไรได้เราโอเคเราเจอแมงมุมปึ๊บ ไล่มันไปไล่มันไป ผมไล่มันไปโอเคผมไล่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 นั่นไป เอาผมไล่ไปเส้นนี้ อ๋อ ตามที่ผมคิดนี่แหละ คือเราอันนี้ไว้ทุกคนเราให้แมงมุมมันโดนกับดักแทนเฮ้ยกิลลี่ผมตายไหมนะ เดี๋ยวนะตรงนี้ มันเป็นเส้นว่ะทุกคน ไฟฉัน แย่จัง ไม่เป็นไร ถือว่าโอเค save เกมละ ตอนนี้ผมต้อง ค่อยๆไปย่องๆไป ตอนนี้เราเจอแมงมุม2ตัว และตัวบักเอกนะทุกคนนะ แล้วนี้ต้องไปยังไงวะเนี่ย เหมือนเป็นกลไกไหมตรงเนี้ย สไลด์มาสไลด์สไลด์ไป โอเคทุกคนผมกลับมาแล้วเมื่อกี้คือจอยผมหลอนทุกคนไม่รู้เป็นไรนะสาเหตุมันไม่รู้ทำไมนี่คือมันด้วยคนได้ยินเสียงในเกมมันดังปุ๊บอะเมื่อกี้คือแบบจอยผมหลอนเลยทุกคน เมื่อกี้ผมเหมือนผมเห็นตรงนี้ใช่ไหมมันเป็นไอ้กับดักใช่ไหมทุกคน คือผมต้องล่อปะ คือเราไปเอาไฟไม่ได้ถ้าจำไม่ผิด ไอ้นี่เห็นไหม แล้วถ้าผมโยนกิลลี่ไปล่ะทุกคนดูแบบฮะ โยนกิลลี่ไปเหรอ ไอ้มันต้องลอง ตั้มหมีผมแตกเลยนะ ไม่ลองไม่ได้ปะ เดี๋ยวโยนไปดิ มาเนี่ยฟึบโยนไป เห็นไหมทุกคนเห็นไหม ใช้กิลลี่เป็นประโยชน์ ทีเราก็จะได้ไฟทุกคน แล้วก็วิ่งมาราธอนเลย วิ่งมาราธอนนะทุกคนเราไม่ต้องกลัว ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัว ว้ายพวกกระจอก นี่ไม่กลัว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 นะไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัว สรุปต้องไปไหนต่อทุกคน ไม่ทราบได้แต่เราไล่แมงมุมแล้ว หรือมันต้องไปทางนี้วะทุกคน เอ้ยเดี๋ยวนะ เหมือนเราแบบ ลัดเกมอะพูดง่ายๆใช่ปะเพราะว่าเรา เรามาตรงนี้คือเราอยู่กิดดี้ไปเลยอะ ใช่อะมันตึงนี่หว่า เฮ้ยทุกคนทุกคน แมงมุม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  โอ้โห ไปทุกคนวิ่งไปทุกคนวิ่ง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  กิลลี่วิ่งกิลลี่ลูกลูกวิ่งวิ่ง ทันไหมทันไหม กด A กด A กด A จำ เรียบร้อยทุกคน รอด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  ใช่ไหม เฮ้ย ทุกคน อะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ อุ้ยไปเดี๋ยวรออะไรอ่ะ ไปตรงไหนได้ไปเลยครับ เดี๋ยวนะ เอากิสลี่ขึ้นบนนั้นแน่เลยผมเชื่องั้นไปลูกไป โอเคเราจะต้องสั่งกิสลี่คือต้องสั่งนี้ เปิดประตู ไปเลยด่วนๆมาละ มันมาละ โอ้โห อุ้ยไม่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  ชิบหาย gaming ชิบหาย gaming ชิบหาย gaming ทุกคน เรียบร้อย ผมโดนแมงมุมเขมือบ โอเคมา พีเรนนิ่งใหม่ ไปเจมไปไปเจมไปเลยไปเลยด่วนๆเมื่อกี้ผมต้องมาตรงนี้แล้วผมก็ต้องมาตรงนี้ใช่ไหม ผมขึ้นนี่ผมโดดปึ๊บ โอเคผมโดดไป ไงต่อผมโดดมานี่ผมโดดมานี่ โดดข้ามมานี่ผมโดดข้ามมานี่โอเค ไปไปดิข้ามไปดิ โอ้เรียบร้อย สงสัยมันเป็นที่ให้มุดทุกคน โอ้ผมเอาใหม่ทุกคน take 2 take 3มาเนี่ย เอ้ยสะดุดล้ม โอเครู้สึกว่าถ้าเรายิ่งอันนั้นนะเรายิ่งไวมันก็ยิ่งไวกว่าเราใช่ไหมทุกคน ถ้าทุกคนสังเกตเหมือนผมนะ โอเคโอเค ผมจำได้ละ ไปเจมไป ใต้นี้ได้ไหม รออยู่รออยู่ ผมลืมกดกระโดดว่ะทุกคน อุ้ยยังไง อันนี้ต้องเข้านี่อันนี้ต้องเข้านี่ ผมจำได้ปึ๊บโดดโดดโดด โดด ไปเจมไปเลยเจมไปเลยด่วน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  เอานี้ save เกมหมดละ สไลด์เข้าจะลูกไปเลย ไปเลย อึ๊บ อึ๊บ ตอนนี้กิสเอ้า โดนดูดสรุปแมงมุมตัวนี้มันคือตัวอะไรวะทุกคน โอเคตอนนี้เรามาตรงนี้แล้วทุกคน อุ้ยอุ้ย ผมติดจุกไปหน่อยวะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ผมติดจุกไปหน่อยผมรีบไปหน่อย ทำไงได้วะทุกคน คนเรามันต้องรีบอะเนาะ ชักช้าไปได้อะไร เป็นผมในชีวิตจริงผมก็รีบอย่างนี้แหละ แต่รีบมากก็ไม่ดี เห็นไหมทุกคนมันมาแล้ว อุ้ย ได้อยู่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  บนเนี่ยตรงนี้ไงโอเค ผมจะมาดู cutscene เนี่ยที่ผมเล่นมันเป็นยังไง อ๋อ โอเคผมรู้ละมันเป็นอย่างนี้เอง นี่ไงผมรู้ผมจะมาดูฉากอย่างนี้แหละ อ๋อเมื่อกี้มันในแอนิเมชันนี่หว่าทุกคน โอเคโดดลงนี่ได้ไหมโดดลง เหมือนสั่งกิลลี่ได้ไม่ทำอะไร อ๋อสั่งอะไรก่อน เดี๋ยวนะ เจมวิเจม โอเคอันต่อไปก็คือตัวนี้ คือผมอันนี้ไม่ได้แล้วทุกคน อ๋อ <coughs> ขออนุญาต puzzle ก่อน <coughs> โอเคอันดับแรก ขึ้นนี่อันดับสอง อันดับสามมานี่ อันดับสี่คืออะไร เอาใหม่ทุกคน ผมยังงงอยู่ กลับมาเดิม อันนี้เขาเตรียมวิ่งแล้ว ไม่ได้ว่ะ เอาใหม่เอาใหม่ แต่เมื่อกี้น่าจะเป็นฉากแมงมุมอะไรสักอย่างแหละเชื่อผมดิมันเป็นฉากอะไรที่แบบ ดูดี ถ้ากดตัวเดิมซ้ำอะสมมติกดตัวเดิมซ้ำอะทุกคนทุกคนว่าเป็นยังไง ก็ปิดไง ซ้ำอีกที เดี๋ยว หนีบขาตายเหรอ มันใช่ที่ไหนล่ะ โอ้โห ยอมใจเลยจริง ผมเอาอะไรดันไปไม่ได้ไหมเนี่ย ทุกคนคิดเหมือนผมไหม นี่ไง ใช่ไหม ได้ละ เก่งนะเนี่ยเจมแก้ puzzle ได้นะ ตึงเหมือนกันนะเนี่ย โอเค แล้วก็มาถึงจุดนี้ละ ต่อไปก็น่าจะไปนู่นต่อ แล้วก็จะสั่งเจ้าหมีมาหาเราใช่ไหม ไม่หรอกเราวิ่งไปนู่นเลย อุ้ย save เกมละ มา ก็มาโผล่ที่ไหนไม่รู้ทุกคน แต่ว่าเฟรมกระตุกมาก จากเมื่อก่อนที่ผมเคยทำคลิปนะทุกคน กระตุกจริง อุ้ย spawn เลย มันคืออุโมงค์อะไรวะทุกคน อุ้ย คืออะไรอ่ะ เป็นช่องลมเหรอ อ๋อโอเคละ ก็คือผมต้องเอาไฟตัวนี้ไปนู่นใช่ไหม แล้วผมต้องแบบ อันนี้ก็ต้องดันไปนู่น หมีผมเอาหมีเอ้า มันไม่มีตัวดันใช่ไหม เราสั่งหมีไม่ได้ด้วย เดี๋ยวผมขึ้นไปตรงนี้ปุ๊บ แต่เราอาจจะโยนหมีได้ ถ้าผมพูดแปลกๆต้องขอไปนะ เพราะว่า ผมเจ็บคอทุกคน เจ็บคอมากตอนเนี้ย แต่ก็ยังทำคลิป ไม่รู้ทำไม เดี๋ยวอันนี้คืออะไร เมื่อเราสั่งกิสลี่ได้ว่าให้มันมาควบคุมตรงนี้ใช่ไหม เราไม่รู้เราสั่งกิสลี่มาดันตรงนี้หรือเปล่า แต่เราอันนี้กิสลี่นี้ได้ อุ้ย เดี๋ยวนะ เราจะไปนั้นทำไมในเมื่อเรา เดินมาตรงนี้ ก็ไม่ได้เดินผ่านไฟซะหน่อย ใช่ไหม เรามาให้กิสลี่มาดึงอันนี้ โอเค เห็นไหมทุกคน แค่นี้เอง เอาไฟมอดก่อน มานี่ดิ อ๋อ โอเค puzzle เกมมาเล่นผมละ เดี๋ยวเอาเจ้าหนูมานี่ก่อน ไปไหนอะ อะไร โยนขึ้นนี่เหรอ มันใช่ที่ไหนอะเจมส์ อันนี้ไข่มุมใจเย็นก่อน เจ้ากิลลี่โซนน้อยของพ่อ ผมเห็นละเป็นธงแดงๆแสดงว่ากิสลี่มันขึ้นไปบนนี้ได้ บนนี้เจมบนนี้ใจเย็น ไปไหนอ่ะ น้องไปไหนอ่ะ คือยังไง ให้หยิบไข่ก้อนนี้อ่ะมันใช่ที่ไหนนะ อ๋ออาจจะหนาว เดี๋ยวมาอยู่ใกล้ไฟปะอะไรประมาณนั้นแหละ แต่ก็นะ ก็ช่วยเหลือพ่อหน่อยนิดนึง รู้ว่าหนาวรู้ว่าหนาวแต่ช่วยเหลือหน่อยเหอะ เนี่ยไปละ เหมือนบนนั้นมันมีให้เนี่ยทุกคนเก็ตปะ ผมไม่รู้ว่าผมดึงอันนี้แล้วมันแบบอันนี้ได้ไหม ถ้าผมสั่งกิลลี่ขึ้นไปได้ไหม ถ้าผมโดดเองน่าจะไม่ work ใช่ใช่จริงด้วย แต่ว่าถ้าผม ลากอันนี้มาไว้ตรงนี้ได้อะ ทุกคนคิดเหมือนผมไหม ผมคิดเหมือนทุกคนนั่นแหละ โอเคตอนนี้กิลลี่ดันให้แล้วปึ๊บ เราขึ้นนี่ เราโดดขึ้นนี่ แล้วก็ อ๋อ โอเคเข้าใจละ เดี๋ยวผมต้องอันนี้ทุกคนเดี๋ยวผมโดดขึ้นนี่ผมต้องไปตามรถ มันกิลลี่จะดันไม่อยู่ทุกคน มาจะหนูมานั่นนี่ อึ๊บนั่นแหละเจ๋ง ผมต้องรีบขึ้นนี่ทุกคนปึ๊บโอเค ผมแล้วก็รอนี่มานี่ปึ๊บ ฟึบโอเคอุ้ยเกือบตกแล้วผมจะให้กิสลี่มาทำการดันอันนี้ ดึงอันนี้ผม มานี่ที่เจ้าหนูช่วยพ่อหน่อย เอ้า เดี๋ยวนะ มันก็ค้างได้แล้วนี่ น้องหนาวแหละ แป๊บนึงช่วยพ่อแป๊บนึง ถ้าไม่ช่วยกันเดี๋ยวเราโดนแมงมุมแดกนะ เศร้าเลยเนี่ยเศร้าเลย แกเป็นเรื่องเศร้าเลยเนี่ย ไป ใช่ไหมคนนั้นเราก็มานี่ แล้วก็ดันนี่ ปึ๊กเนี่ย เป็นไง ตึงไหมล่ะ กดปุ่มอะไรเอาวะทุกคน อ๋อนี่ไงปุ่มนี้ โอเค ไป เนี่ยเป็นไงทุกคน ฉลาด ไปต่อครับผม มี cutscene ไหมเนี่ย โอเค ค่อยๆไปก่อนแล้วกัน เพราะว่าถ้าเรารีบไปนะทุกคนนะ เราอาจจะโดนแมงมุมเขาเขมือบเอาก็ได้ โอ้ยเกมผมค้างทุกคน ภาพมันสวยขนาดนั้นเลยป่ะ โอเค cutscene มาละ เมื่อกี้ผมภาพ cutscene จัดเลย อุ้ยแมงมุมยักษ์วะเนี่ย โดนเลยนมโดนเลย โอเค ตอนนี้เรามาโผล่ที่ไหน โอ้ยโอ้ยทุกคน แมงมุมมันกลัวความ มันกลัวที่สว่างเหรอ ดูดิ ใช่ใช่ มันไม่ชอบที่สว่าง โอเค ตอนนี้เราก็ออกมาจากจุดนั้นได้แล้วนะทุกคนนะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เจ๋งมากเลย ผมว่าเป็นอะไรที่เจ๋งมาก แต่ผมก็จะบอกว่า โอเคก็สำหรับ part นี้ทุกคนนะ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เลยละกัน เดี๋ยวไปต่อกันใน part หน้าทุกคนนะ เหมือนพาสต้านั่นแหละ เดี๋ยวมันเกี่ยวอะไรกัน โอเค ไว้เจอกันใน part หน้าทุกคน รู้สึกคอผมไม่ไหวละ ไม่ไหวจริงๆ โอเคทุกคน บ๊ายบาย